กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่7มกราคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่7มกราคมครับเลข5ตัว6 0 2 2 3 6 0 2 2 3 6เลข3ตัวบนออก2 3 6 2 3 6เลข2ตัวบนออก3 6 3 6เลข2ตัวล่างออก49 49ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่7มกราคมครับเลข5ตัว6 0 2 2 3 6 0 2 2 3 6เลข3ตัวบนออก2 3 6 2 3 6เลข2ตัวบนออก3 6 3 6เลข2ตัวล่างออก49 49ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่7มกราคมครับเลข5ตัว6 0 2 2 3 6 0 2 2 3 6เลข3ตัวบนออก2 3 6 2 3 6เลข2ตัวบนออก3 6 3 6เลข2ตัวล่างออก49 49ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่7มกราคมครับเลข5ตัว6 0 2 2 3 6 0 2 2 3 6เลข3ตัวบนออก2 3 6 2 3 6เลข2ตัวบนออก3 6 3 6เลข2ตัวล่างออก49